ครูเขานำเก้าอี้มาถวาย ครูจู เห็นเก้าอี้ที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครูบอกว่า นะอยากจะให้เด็กนั่งนิ่มกว่านี้อีกหน่อย ก็เลยนำเก้าอี้ที่ใช้งานระยะหนึ่งแล้วมาถวายวัดนะก็อนุโมทนาสาธุ นโยมเห็นเก้าอี้เราก็คงจะคุ้นหูกับคำที่ คนโบราณเขาบอกว่าต่อให้เราเลื่อยขาเก้าอี้คนอื่นให้สั้นลง มันก็ไม่ได้หมายความว่าขาเก้าอี้ของเราจะสูงขึ้นใช่ไหมโยม นะจริงๆนะถ้าขาเก้าอี้คนอื่นต่ำลงเตี้ยลงโกรธเขาอาฆาตเขาเบียดเบียนเขา นะบูลลี่เขาใส่ร้ายเขาพูดให้คนอื่นดูแย่ก็ไม่ได้หมายความว่าขาเก้าอี้ของเรามันจะสูงขึ้นมันก็เท่าเดิม แต่ว่าลองดูสิโยมเนี่ย นะลองดูว่าเวลาพอเราเอาเก้าอี้มาซ้อนกันซ้อนกันเนี่ยความสามัคคี นะจากคนนี้ไปสู่คนนี้คนนี้เขามีข้อดีแบบนี้คนนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็มาเสริมข้อดีของกันและกัน คือทุกคนก็มีข้อเสียมีข้อดีด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมโยม เราก็เอาจุดดีจุดด้อยของเรามาเสริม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 กันขึ้นไปดีกว่าที่จะมาเลื่อยขาเก้าอี้คนอื่น การบูลลี่กันนะก็ยิ่งจะทำให้เกิดความเจ็บแค้นทำให้เกิดความ นะอึดอัดขัดใจและสุดท้าย เราก็ต้องอยู่ในหน่วยงาน ทำงานร่วมกันกับคนที่เขามีความแค้นอยู่ในใจเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเพดานของความอดทนแล้วมันจะระเบิดขึ้นมาวันไหนเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉะนั้นเป็นไปได้ นะเราก็เอาข้อดีข้อด้อยของกันและกันเนี่ยเอามาเสริมกันและกันดีกว่าไหมนะโดยการที่ไม่ต้องไปเลื่อยขาเก้าอี้กันไม่ต้องไปบูลลี่กันไม่ต้องไปเหน็บแนมกันไม่ต้องไปใส่ร้ายกัน นะมาเสริมขาของกันและกันดีกว่าให้มันสูงขึ้นมานะสุดท้ายมันก็กลายเป็นเก้าอี้ที่ ดูเหมือนจะทรงพลังเหมือนกันนะโยมนะทำให้ มีความแข็งแรงมากขึ้น หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าขาที่ติดพื้นก็ติดอยู่แค่สี่ขาเท่านั้นเอง นะแต่ยังไงก็เปรียบเทียบแล้วกันอุปมาแล้วกันว่ามันสร้างความแข็งแรงทรงพลังขึ้น นะแข็งแรงขึ้น มากกว่าเก้าอี้ตัวเดียวนะที่ โดเดไม่รู้จะล้มลงเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะฉะนั้นข้อความนี้ก็เป็นข้อความธรรมดาที่เราได้ยินกันอยู่ว่าเลื่อยขาเก้าอี้คนอื่นให้สั้นลงไม่ได้ทำให้ขาเก้าอี้ของเราสูงขึ้น นะก็ขอให้รักกันเมตตาต่อกันจะเป็นการดีกว่านะ ขอเจริญพร